หลากหลายปัญหาของลูกหนี้กยศวันนี้มีมาอีกแล้วค่ะ มีคนได้รับข้อความมีสองเรื่องนะ ได้รับข้อความจาก Student Loan ก็คือของกยศนี่แหละบอกว่า สิบแปด กคหกแปด กยศจะหักบัญชีธนาคารหากผู้กู้ยังไม่ได้ชำระเงินงวด ห้ากรกฎาคม หกแปด โดยตรวจสอบการชำระหนี้ของท่านถึง สิบสอง กรกฎาคม หกแปด ขออภัยหากไม่ใช่ผู้กู้ คือข้อความนี้เนี่ยเท่าที่รับทราบมาเขาจะส่งให้กับคนที่ไปยื่นความจำนงตั้งแต่แรกอะค่ะว่ายินยอมให้กยศหักเงินโดยอัตโนมัติ แต่ปรากฏว่าพอไปกวาดสายตาดูในโลกออนไลน์ บางคนบอกว่าไม่ได้ยื่นความจำนง แต่โดนหัก บางคนบอกว่าจ่ายกยศของปีนี้ไปแล้วก่อนวันครบกำหนด วันนี้มี เอส เอ็ม เอส มา แต่เห็นว่าหากคุณยังไม่จ่าย เขาก็เลยไม่สนใจ เพราะเขาอะจ่ายไปแล้ว แต่ประเด็นคือจ่ายไปแล้วยังโดนหักอีกยอด แล้วหักเยอะกว่าในตารางด้วย ปัญหาก็คือว่าเขามาหักในวันศุกร์ วันรุ่งขึ้นคือวันเสาร์ เป็นวันที่ราชการไม่ทำงาน ติดต่อกยศไม่ได้ ติดต่อธนาคาร ธนาคารก็บอกว่าให้ไปติดต่อที่กยศ เอาแล้วอย่างนี้เขาจะต้องคุยกับใครอ่ะ จ่ายครบไปแล้วอะไรก็แล้ว ฉันคือผู้ที่จ่ายตรง แต่ทำไมยังโดนหักแบบนี้อีก มีใครเจอปัญหานี้บ้างอ่ะ นี่คือพยายามจะอ่านสรุปนะ แต่ร้อยคนร้อยเคสเลยอ่ะ ก็ต้องรอให้กยศออกมาพูดจริงจังแล้วอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้การจัดการระบบอ่ะ มันยังไม่ได้เสถียรจนทำให้เกิดคำถามเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญคือการติดต่อเพื่อที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องว่ามัน error ตรงไหนก็ติดต่อไม่ได้ อันนี้คือปัญหาจริงๆ เอาอย่างนี้ใครเป็นลูกหนี้ของกยศ คอมเมนต์เอาให้หน่อย และเดี๋ยวถ้าเกิดอุ้มได้ข้อมูลจริงๆนะคะ